ตอนนี้ดิฉันอายุ 38 ปีนะคะ
ค่ะ
มีลูกหนึ่งคนอายุ 15 ปีแล้ว
ค่ะ
เวลามีเพศสัมพันธ์จะถึงจุดสุดยอด แล้วถึงจุดสุดยอดเนี่ยมักจะมีเลือดออกสีแดงสดเลย
ค่ะ อืมค่ะ
แต่จะไม่มีอาการเจ็บปวด อาการแบบนี้อันตรายไหมคะ ถ้าไม่ถึงจุดสุดยอด ไม่มีเลือดออกค่ะ
ผู้หญิงเราเนี่ยเนื่องจากว่ามีมดลูกมีรังไข่มีฮอร์โมน
ครับ
เมื่อไหร่ที่มีความผิดปกติจะมีเลือดประจำเดือนผิดปกติ
อืม
และเมื่อไหร่ที่กระทบกระเทือนเข้าไปข้างใน และมีความผิดปกติก็จะมีเลือดออก
อืม
นี่ถามว่าทำไมต้องถึงจุดสุดยอดแล้วมีเลือดออก แสดงว่าเมื่อไหร่ที่มดลูกมีการบีบตัว เวลาถึงจุดสุดยอดนั้นมดลูกมันจะมีสาร ถ้าสมมติว่าฝ่ายชายหลั่งไปแล้วถึงจุดสุดยอด
ครับ
จะมีสารพรอสตาแกลนดินนะคะ จากอสุจิน้ำอสุจิทำให้มดลูกบีบรัดตัว
ครับ
บีบเลยค่ะ หรือว่าตัวเองถึงจุดสุดยอดก็มี
อืม
internal prostaglandin คือ prostaglandin ของตัวเองเนี่ยฮอร์โมน prostaglandin หลั่งออกมาจากตัวของเราเอง ฉะนั้นที่ฟังเนี่ยก็คือเมื่อไหร่ที่เขาถึงจุดสุดยอด ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับ prostaglandin ของน้ำอสุจิ หรือว่าตัวเขาเนี่ย
ของตัวเขาเอง
หลั่ง prostaglandin ออกมา
ก็ได้
มดลูกจะบีบตัว
อืม
เมื่อมดลูกบีบตัวมีเลือดออก นั่นแปลว่าอะไร
มีความบกพร่อง
ต้องมีความผิดปกติหรือมีพยาธิสภาพหมายถึงทางการแพทย์ก็เรียกว่าพยาธิสภาพอยู่ที่ตัวมดลูกนั่นแหละ
ครับ
และตัวมดลูกก็ติดกับปากมดลูกนั่นแหละ แสดงว่าไอ้สองอันเนี่ยต้องมีปัญหา
อืม
นะคะ ปัญหาที่เกิดอายุ 38 อันนี้ต้องระมัดระวังแล้วนะคะ เพราะว่าอายุ
ค่ะ
30 อัพเนี่ยระวังมะเร็งปากมดลูก
อืม
คำตอบง่ายที่สุดก็คือต้องไปพบแพทย์
ค่ะ
ตรวจ
อีกแล้ว
อา
ครับ
นะคะ พบแพทย์เพื่ออะไร เพื่อตรวจภายในค่ะ ที่พบบ่อยนะคะ ไม่ใช่มะเร็งค่ะ พบบ่อยก็คือเป็นเนื้องอกอยู่ที่ปากมดลูก
ครับ
ค่ะ
นะคะ เนื้องอกพวกนี้จะมีเลือดมาเลี้ยงนะคะ
ครับ
เวลามีการบีบตัวมันเปื่อยหน่อยมันก็มีเลือดออก อันที่สองก็คือมีพยาธิสภาพอยู่ที่ในโพรงมดลูก
อืม
ครับ
ค่ะ
เป็นเนื้องอกในโพรงมดลูก
สองอย่างนี้อันตรายไหมครับ
ถ้าไม่ใช่มะเร็งก็อันตรายน้อยหน่อย
ครับ
นะคะ อันที่3เจอน้อยแต่เป็นไปได้ก็คือมะเร็งปากมดลูก มะเร็งปากมดลูกนี้
ครับ
ลักษณะพิเศษก็คือหลังมีเพศสัมพันธ์จะมีเลือดออก คือคนไข้มะเร็งปากมดลูก100 คน
ค่ะ
เราสัมภาษณ์ทุกคนที่มีสามีจะมีเลือดออกหลังมีเพศสัมพันธ์
เยอะไหมคะปริมาณเป็นยังไงและสีเลือดเป็นยังไงคะ
ปริมาณ ไม่จำเป็นต้องมากหรือน้อย อาจจะจาง
อืม
อาจจะเข้มอาจจะเป็นเลือดสดๆ
อืม ค่ะ
นะคะ อาจจะเป็นสีส้ม
โอ้
อาจจะมีกลิ่นเหม็นหรือไม่มีกลิ่นเหม็นสรุปว่าหลังมีเพศสัมพันธ์มีเลือดออกผิดปกติ
อืม
ครับ
อย่าคิดว่ามันเป็นประจำเดือน
อืม
นะคะ พบแพทย์ค่ะ
ค่ะ
และการตรวจภายในไม่เจ็บใช้เวลาไม่นาน
นะครับวันนี้ก็เคลียร์กัน3ประเด็นนะครับต้องขอบคุณด้วยกูรูรักของเราแพทย์หญิงชัญวลี
ค่ะ
ศรีสุโขคุณหมอครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
วันนี้ชูรักชูรสต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆนะคะจากพัชชานนท์รองเท้ามาดามฟลามิงโก้เครื่องประดับทอมดิกแอนด์แฮร์รี่ด้วยค่ะ
กลับมาเจอกันใหม่ได้กับรายการชูรักชูรสของเราเพื่อสัปดาห์หน้าเที่ยงคืน 20 นาทีทางช่อง 3 และช่อง 33 ครับ
วันนี้ลาไปแล้วหลับฝันดีนะคะสวัสดีค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงสมัยใหม่โอ้ช่างหลากหลายไม่กล้าเดา
สำหรับเคนเคนชอบไปนั่งที่โล่งๆอ่ะนั่งมองอะไรโล่งๆกว้างๆเปิดสมองไปนั่งว่างๆบ้างสักแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยอาจจะทำให้แบบสบายขึ้นครับฟังเพลงเป็นแนวที่มันสนุกสนานเป็นเพลงที่เราชอบแบบสนุกๆไม่ได้ฟังเพลงช้าๆอะไรนะบางทีฟังเพลงช้าๆมันก็จะดึงอารมณ์เราแบบช้าลงไปด้วยก็ฟังเพลงสนุกๆไปอะไรเงี้ยฮะ
รักคืออะไร รักคืออะไร